เซอร์ไพรส์ไลฟ์จากต่างประเทศดูเหมือนต่างประเทศไหม อยู่ต่างประเทศนะคะ อยู่ตอนนี้อยู่อเมริกาเหมือนอยู่อเมริกาไหม feel เหมือนอยู่ประเทศไทย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีใครเข้ามาแล้วบ้างอินเทอร์เน็ตติดไหมเอ่ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ครูฟิลลิ่งจะมาสอนเทคนิคนะคะ 3 สิ่ง ทำแค่ 3 สิ่งนี้ช่วยคุณดูดีมีระดับขึ้นทันที 10 เท่า แล้วก็ขายดีขึ้นด้วยฟูลิงเน้นขายดีนะ เพราะถ้าตัวจริงคุณดูดีเนี่ยคุณขายอะไรคุณก็ดูขายดีค่ะ มาไหนใครพร้อมจะเรียนแล้วคอมเมนต์111นะคะไลฟ์ตอนนี้ไลฟ์จากต่างประเทศไลฟ์จบลบคลิปทันทีเพราะว่าอะไร เพราะว่า daddy mommy ไม่รู้ว่ามาต่างประเทศ <laughs> อยู่ต่างประเทศจริงๆ <laughs> อ่ะดูดูดูแต่ feel แบบ <laughs> feel แอบเหมือนอยู่ไทยเนาะอ่ะให้ดูต้นไม้ว่าอยู่ต่างประเทศจริงๆ <laughs> โอเค ไหนใครพร้อมเรียนแล้วคอมเมนต์111หน่อยค่ะ ตอนนี้ที่ไทยกี่โมงแล้วนะ ตอนนี้ตอนเที่ยงที่อเมริกา 111 คุณริกหลักบอกว่า 111 โอเค เดี๋ยวลิงสรุปไว้ให้แล้วนะคะ สั้นๆ พอดีรอเวลาเนาะเดี๋ยววันนี้ขึ้นเครื่องกลับแล้ว ก็มาสรุปสั้นๆ 4 ข้อ 3 ข้อว่าทำอย่างไงบ้าง คุณจอยเกอร์สวัสดีค่ะ โอเคพร้อมเรียนกันแล้วบอกเลยละกันข้อ1นะคะทำ3สิ่งนี้เอาไปทดลองทำ3สิ่งนี้ก่อนปกติเนี่ยอันนี้จะสอนอยู่แค่อยู่ในคอร์สของ VIP นะคะ สิ่งแรกเลยก็คือที่ทำให้คุณดูดีริดแลบคุณริกแลบบอกว่าเที่ยงคืนค่ะที่ไทยก็มาเรียนกันดึกหน่อยเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงปรับภาษาไทยพูดพูด พูดแล้วงงๆ ก็มาเรียนกันดึกนิดนึงนะคะโอเค ข้อแรกก็คือ สิ่งที่ทำให้คุณดูดีมีระดับขึ้นง่ายๆเนาะดูรวยขึ้นดูแพงขึ้นทันทีเลยก็คือ เห็นไหมว่าทำอะไร หน้าผมนะคะ หน้าผมต้องเป๊ะ ผมอันเนี้ยฟูลิงทำมาจากที่ไทยนะยังไม่ได้สระผมเลย แล้วอยู่หลายวันมากนะคะทำให้ฟูลิงแบบดูดีมีระดับมาก แล้วฟูลิงไปไหนมาไหนนะในอเมริกา ไม่รู้ว่าเขามองเพราะเราเป็น Asian หรือว่าเราแต่งตัวดีเกินไป ก็ไม่รู้คนแถวนี้คือแบบอยู่อเมริกาคนอเมริกาชอบใส่เสื้อยืดขาสั้นนะงงมากๆนะคะ แต่เราแบบเราแต่งตัวดูดีจนเป็นนิสัยแล้วเนี่ยเวลาเราไปไหนมาไหน เราก็แต่งหน้าทำผมนี่อยู่อเมริกาก็อยากให้ตัวเองดูคมๆเพราะอยู่นี่รู้สึกว่าตัวเองแบบหน้าดูไทยมากก็เลยจะแต่งหน้าให้ดูคมๆนิดนึงนะคะแล้วคือไปไหนมาไหนคือคนมองแบบ บางทีคนแบบคุยคุยกันอยู่พอเราเดินผ่านคนแบบหยุดคุยแล้วก็สะกิดสะกิดกันผู้ชายนะผู้ชายอเมริกา <laughs> ก็ช่วยคุณดูดีมีระดับขึ้นนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยเวลาคนที่อยู่ใกล้ๆคุณรอบตัวคุณเนี่ยเขาแต่งตัวไม่ดีเนาะใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นพอดี มีญาติๆอยู่ที่อเมริกาบางคนเขาก็แต่งตัวสบายๆใช่ไหมแต่ว่าเราอยู่ที่ไทยเราแต่งตัวดีไว้ก่อนเนี่ยเวลาเขาเห็นเราแต่งตัวดีเนี่ยเขาก็อยากแต่งตัวดีตามขึ้นไปด้วยนี่ฟูลิงการันตีเลยนะเพราะว่าคราวที่แล้วมาคือฟูลิงติดนิสัยแต่งตัวดีมาตลอดเสื้อผ้าหน้าผมฟูลิงจะเตรียมเป็นวันมาเป๊ะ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 เลยแล้วก็ ญาติฟูลิงที่เขาไปทานรอบที่แล้วเราไปทานอาหารกันที่โรงแรมหรูเลยนะคะ โรงแรมของทรัมป์แต่ว่าญาติฟูลิงก็คือแต่งตัวธรรมดามาก พอไปรอบสองเขาเห็นฟูลิงแต่งตัวดีมาก เขาก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวฉันเปลี่ยนเสื้อนะ เพราะว่าเธอแต่งตัวดีมาก เขาเห็นฟูลิงทำผมใช่ไหมเขาก็แต่งตัวดีขึ้นตามไปด้วยเห็นไหมเราอย่า เขาเรียกว่าอะไรอย่าลดมาตรฐานของเราให้เท่ากับคนข้างๆเราหรือเพื่อนเราหรือว่าญาติเราเราทำตัวเองให้อยู่ในมาตรฐานเราทำให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น คนที่เขาอยู่กับเราเดี๋ยวเขาก็ทำตัวเองให้ดีขึ้นดีขึ้นแล้วคือไปร้านอาหารหรูมากเลยนะทรัมป์ต้องจอง ญาติญาติคือแต่งตัวแบบ สบายๆมาก แต่พอเห็นฟูลิงมีทำผมด้วยเขาแบบอุ๊ยไม่ได้ละเดี๋ยวฉันไปทำบ้างประมาณนี้นะคะ หน้าผมอย่าลืมผม ถ้าใครอยากได้เครื่องม้วนผมอันนี้ฟูลิงม้วนเองจากประเทศไทยนะคะ ให้ DM มาหลังไมค์นะ ตอนที่ฟูลิงซื้อราคาแพงมากเลย แต่ว่าตอนนี้ราคาลดแล้ว เดี๋ยวฟูลิงส่งลิงก์ไปให้ถ้าใครอยากได้นะคะ โอเค สิ่งแรกที่ทำนะนี่คือเคล็ดลับที่ทำให้คุณดูดีมีระดับขึ้นเลย เพราะจริงๆฟูลิงเป็นคนที่ผมฟูมาก เป็นคนผมเส้นหนาผมเยอะผมฟูนะคะ แล้วการเซตผมหรือว่าทำผมเนี่ยช่วยให้ฟูลิงดูดีมีระดับขึ้น จริงๆ แล้วก็ไปไหนมาไหนเนี่ย นี่โอเคเราดู look เป็น Asian ใช่ไหมแต่ว่าเราก็ดูดีมีระดับเราได้รับการปฏิบัติอย่างดีที่สนามบินฟูลิงเข้าตมแป๊บเดียวแบบประมาณ 2-3 นาทีอะ Asian คนอื่นๆ คือแบบค่อนข้างยาวแล้วก็นานอาจจะเป็นที่เรื่องการแต่งตัวด้วยนะคะ โอเค ข้อ 2 ไปไวๆเลยเนาะข้อ 2 3 สิ่งที่จะช่วยคุณดูดีมีระดับขึ้นนะคะ ข้อ 2 เลยคือเสื้อผ้า ฟูลิงย้ำอยู่ตลอดนะว่าเสื้อผ้าเป็นภาษากายที่สำคัญมากๆเป็นสิ่งที่คุณใช้คุยกับตัวเองว่าคุณเป็นใครคุณกำลังจะไปไหน แล้วทำให้คุณรู้สึกมั่นใจขึ้นด้วย ถ้าคุณมีความมั่นใจความมั่นใจในทางที่ดีนะ คุณทำอะไรก็รู้สึกมันเป็นพลังงานมันส่งออกมาใคร ๆ ก็อยากจะคุยกับคุณ อยากจะเข้ามาคุยกับคุณ แล้วรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เหมือนดู มีอะไรคนคนนี้เหมือนแบบไม่ได้ขายของธรรมดา คนคนนี้ดูมีพลังดูอยากจะมาเข้าใกล้ อยากจะมารับพลังใกล้ ๆเขานะคะ ซึ่งเสื้อผ้าเนี่ยเดี๋ยวฟูลิงจะ สอนให้2ข้อบอกแอบบอกนะ2ข้อให้เลือกเสื้อผ้าที่ทำมาจากวัสดุที่มีคุณภาพนะคะ เป็นอะไรก็ได้แบรนด์อะไรก็ได้ที่คุณสะดวกราคาเท่าไหร่ก็ได้ที่คุณสะดวกไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบรนด์เนมนะคะ เดี๋ยวฟูลิงจะบอกแอบบอกให้นะว่าผ้าสองชนิดที่คุณควรซื้อเก็บเอาไว้ ผ้าชนิดแรกคือ cotton นะคะวันนี้ฟูลิงใส่ cotton อาจจะรีดยากนิดนึงแต่ cotton หยิบมาใส่เมื่อไหร่ก็ดูดีนะ ดูสวยดูแพงแล้วอยู่ต่างประเทศเนี่ย ไม่ว่าอากาศจะร้อนจะหนาวเนี่ย cotton ก็ยังแบบ ยังไปได้นะยังไปต่อได้นะคะ วันนี้ที่นี่อากาศไม่บอกว่าอยู่ที่ไหนเมืองไหนนะพี่เอมมี่สวัสดีค่ะไลฟ์ทิ้งทวนกับวันนี้แล้ว <laughs> ฮัลโหล โดนเอามาปล่อยไว้ที่ห้างแป๊บหนึ่งนะคะพอดีเจ้าภาพไปคลินิก <laughs> ไม่สบายเจ้าภาพไปหาคุณหมอ แล้วก็เอามาไว้แถวนี้แป๊บหนึ่งเราก็เลยไม่รู้ทำอะไรก็เลยไลฟ์นะคะ ก็เนี่ยเสื้อผ้าให้เตรียมไว้ตลอดเลยนะ ทุกวันอย่างฟูลิงมาเที่ยว อันนี้ฟูลิงไม่ได้สอนสำหรับเฉพาะมาเที่ยวนะคะ แนะนำว่าให้คุณเตรียมเสื้อผ้าไว้เลยว่าพรุ่งนี้คุณจะไปไหนไปสงขลาใช่3 วัน 2 คืน3 วัน 2 คืน ตั๋วแบบ1,400 เหรียญ3 วัน 2 คืน เราก็ enjoy ไปนะคะ enjoy สงสารคนแถวคนแถวนี้เป็นเศรษฐีค่ะ <laughs> ปล่อยเขาไปเขาดูแลได้ นี่เห็นไหม แต่งตัวให้ดูดีคนที่อยู่กับเราคนที่เดินด้วยกับเราเขารู้สึกภูมิใจ เพราะว่าคนที่เขาเดินด้วยกับฟูลิงเนี่ย เด็กฟูลิงเนี่ยเขาเดินเขาแบบเขาแต่งตัวธรรมดานะ แต่เขาเดินกับเราคือเขาแบบยืดมากว่าแบบโอ๊ยเราแต่งตัวดีดูสวยนะคะ โอเค มาต่อกันข้อ 2 เลือกเสื้อผ้า เมื่อกี้ฟูลิงแอบบอกไปแล้วนะ ผ้าที่หนึ่งที่ทำให้คุณดูดีคือผ้า cotton ใช่ไหม แล้วก็เวลาคุณปกติโอเค สมมติถ้าอยู่ที่ไทย จันทร์ถึงศุกร์ถ้าคุณรู้ว่าคุณจะไปไหนให้เตรียมเสื้อผ้าไว้เลยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะคะแล้วแต่ละวันเนี่ยให้เตรียมอย่างน้อย2เซตแต่ถ้าคุณไม่มีแผนว่าจะไปไหนฟูลิงก็ยังแนะนำให้เตรียมอยู่สำหรับเขาเรียกว่าเป็นแคปซูลเสื้อผ้านะสำหรับไปเที่ยวสำหรับไปพบผู้ใหญ่สำหรับไป meeting หรือว่าสำหรับไป hang out อยากให้คุณเตรียมแขวนราวเก็บไว้เป็นเซตเซตเซตเวลา accidentally คุณจะได้ไม่ต้องมาจัดเตรียมเสื้อผ้าใหม่แล้วมัน matching กันแล้ว คุณสามารถหยิบออกมาแล้วใส่ออกไปได้เลย สมมติว่าอีก10นาทีมีนัด คุณก็หยิบออกมา แล้วก็ใส่ต่อได้เลย แปะเบอร์โทร QR code ที่ห้างด้วย ได้ค่ะได้ค่ะ แถวบ้านไม่มีร้านสปานะ PMB เมื่อกี้ฟูไปเดินเล่นแถว community แถวลากรีนส์เราอยู่แถวลากรีนส์เป็นสาวลากรีนส์นะคะ เมื่อกี้ไปเดินดูเนาะ work out ไม่มีสปานะ แถวบ้านไม่มีสปา แต่คนแถวเนี้ยโอเค พอดีเจ้าภาพแบบปวดหลัง ไปหา chiropractic ที่นี่ต้องการสปาอย่างมากนะคะ ต้องการนวดอย่างมากที่นี่ไม่มีนะคะ PMB ไม่มีจริงไม่มีจริง หมอสัตว์มีเยอะพวกแบบอาหารไทยมีเยอะ แต่ว่านวดอะไม่มี นวดไม่มีจริงแถวเนี้ย ดื่มน้ำเยอะๆ นางก็ดื่มน้ำเยอะนะ เจ้าภาพก็ดื่มน้ำเยอะ ดื่มน้ำตลอดเลยเห็นแบบตรงไหนของบ้านก็มีแต่แก้วมีแต่น้ำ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 แล้วก็เหมือนทำงานหนักอะค่ะ ตรงเนี้ยเขาปวดแบบ hurt มาก แล้วก็ไปเหมือนแบบ วันนี้มีนัดเจอ chiropractic ใช่ก็เลยเอาฟิลมาโปะไว้ตรงนี้ก่อน คุณจอยเกอร์บอกว่าเราไม่ควรสวมใส่เสื้อยืดหรอ ตั้งแต่ฟูลิงเรียนปรับภาพลักษณ์นะฟูลิงไม่มีเสื้อยืดอีกเลยอยู่ในตู้เสื้อผ้ามี 2 ตัวนะคะ ตัวแรกก็คือเป็นเสื้อทีมฟุตบอลที่ชอบไม่กล้าทิ้งเพราะว่ามันเป็นเสื้อแชมป์หายาก เสื้อตัวที่ 2 เป็นเสื้อผ้าแบรนด์เนมที่เป็นเสื้อยืด จริง ๆ เสื้อยืดเนี่ยฟูลิงไม่แนะนำเลยนะฟูลิงไม่แนะนำไม่แนะนำจริงๆนะคะ เพราะว่าเรายังมีเสื้อผ้าตัวอื่นที่ช่วยคุณใส่แล้วดูดีมีระดับขึ้นอีกเยอะเช่นเสื้อเชิ้ตหรือเสื้อเป็นเดรส เป็นกระโปรงแบบนี้เสื้อกล้ามที่ทำมาจากผ้าที่มีคุณภาพอีกอันหนึ่งฟูลิงจดไว้ในนี้นะเป็น guideline ให้ อันนี้สอนพิเศษเลยนะคะ ถ้าเสื้อสมมติถ้าเสื้อถ้าอยากใส่ให้ดูดีดูมีระดับเป็นผู้ใหญ่ขึ้นให้เลือกผ้าที่ทำมาจาก silk หรือว่าผ้าไหมนะคะ จะช่วยคุณสวยดูดีมีระดับขึ้น อือฮึแล้วก็อย่างวันนี้ฟูลิงมาเที่ยวใช่ไหมฟูลิงมาเที่ยวแบบเป็นทริปสั้นๆนะ3 วัน 2 คืน <laughs> 3 วัน 2 คืน แต่เดินทางไกลมากนะคะฟูลิงก็เตรียมเสื้อผ้ามาเผื่อมากกว่า 3 วัน 2 คืน เช่นเรามีเตรียมเสื้อไป เพราะว่าคราวที่แล้วเราไปโรงแรมใช่ไหมดีที่ฟูลิงเตรียมเสื้อสำหรับออกไปทานอาหารเป็นดินเนอร์ รอบนี้ฟูลิงก็เตรียมมา ถึงแม้ว่าบางวันจะไปดินเนอร์ บางวันไม่ได้ไปดินเนอร์ ที่ร้านหรูๆแต่เราก็เตรียมไว้ 1 ชุด 2 ชุดด้วยซ้ำ2โทนสีด้วยสีดำกับสีครีมนะคะ แล้วฟูลิงก็เตรียมรองเท้าฟูลิงมาต่างประเทศนะรองเท้าฟูลิงมาสั้นๆ ผ้าซาตินใส่งานไหน ผ้าซาตินก็ใส่ได้ค่ะ ผ้าซาตินสามารถใส่แทนผ้าไหมได้นะ เพราะปกติผ้าไหมเนี่ย silk เนี่ยในต่างประเทศค่อนข้างแพงมาก เราสามารถใช้ผ้าซาตินใส่แทนได้ จริง ๆ แนะนำนะผ้าไหมกับผ้าซาติน ถ้าเป็นเดรสยาวใส่กลางคืนดูสวยดูเซ็กซี่แล้วก็ดูแพงมากค่ะ ถามว่าใส่กลางวันได้ไหมกลางวันใส่ได้ค่ะซาตินแต่แนะนำให้เป็นเสื้อเชิ้ตหรือว่าเป็นกางเกงนะฟูลิงเดี๋ยวฟูลิงจะบินกลับเย็นนี้ฟูลิงเลือกใส่เป็น ฟูลิงเลือกใส่เป็นกางเกงผ้าไหมนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนนะ <laughs> เตรียมเสื้อผ้ามาเยอะ เสื้อเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไปทาน lunch ก็แต่งตัวสบายๆนะคะ เดี๋ยวไปทานอาหารมื้อเที่ยงแล้วเดี๋ยว ตอนบ่ายบินก็แต่งอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วฟูลิงจะได้รับคำชมตลอดว่าแต่งตัวดีตลอดแต่งตัวดีเวอร์เกินไป แต่งตัวดีเวอร์กว่าเจ้าภาพ แต่งตัวดีกว่า คู่เดทฟูลิงนั่นแหละฟูลิงไม่อยากพูดว่าคู่เดทออกสื่อนะ เพราะว่ามาต่างประเทศไม่ได้บอกพ่อกับแม่ <laughs> ไม่ได้บอก daddy mommy นะเดี๋ยวโดนจับโป๊ะนะคะ โอเค ย้ำอีกครั้งว่าเราไม่ควรสวมใส่เสื้อยืดใช่ไหมฟูลิงแนะนำว่าถ้าคุณอยากปรับภาพลักษณ์ให้ดูดีนะ มีระดับขึ้น 10 เท่าเสื้อยืดฟูลิงแนะนำว่าให้ข้ามไปก่อนแล้วลองใส่เสื้อผ้าตัวอื่นเช่นเสื้อเชิ้ตเสื้อกล้ามสายเดี่ยว ถ้าสายเดี่ยวแนะนำให้เป็น silk เท่านั้นนะคะ ผ้าซาตินควรใส่งานแบบไหน โอเค ย้ำอีกครั้งว่าใส่งานกลางคืนจะช่วยคุณสวยดูเซ็กซี่มีระดับขึ้น แต่ถ้าเป็นกลางวันแนะนำให้เป็นเสื้อเชิ้ตเป็นสายเดี่ยว ได้สำหรับผ้าซาตินเป็นกางเกงขาสั้นขายาวได้สำหรับผ้าซาตินค่ะ แล้วก็ใส่สำหรับเดินทางได้ด้วยนะฟูลิงชอบใส่อีกตัวหนึ่งมากๆเลยฟูลิงจะมีผ้าซาตินกับผ้าไหมอย่างละตัวนะคะ เป็นกระโปรงซาตินตัวหนึ่ง อะไรเหล่านี้ฟูลิงแนะนำให้คุณลงทุนเก็บเอาไว้เลยนะหยิบมาใส่เมื่อไหร่ก็ดูแพงดูรวยขึ้นทันทีเลยนะคะ โอเค เวลายังเหลือเยอะเวลายังเหลือเยอะ ข้อ 3 นะคะ สิ่งที่ทำให้คุณดูสวยดูดีมีระดับขึ้นทันทีเลยคือการมีกระเป๋าดีๆ สักใบ อันนี้กระเป๋าฟูลิงใบนี้ฟูลิงชอบมากเลยเป็นใบใหม่นะ อัปเดตอัปเดตเป็นใบใหม่สำหรับใช้เดินทางโดยเฉพาะนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าทำไมถึงชอบใช้เวลาเดินทาง เดี๋ยวให้ดูว่าข้างในมันรกมากนะคะ เพราะว่าใบเนี้ยใช้เดินทางจริงๆ ใส่พาสปอร์ตใส่ตั๋ว และที่สำคัญเดี๋ยวให้ดูนะ นี่น้องล็อกเอง เพราะว่าน้องไม่ได้เป็นซิป ดูใกล้ๆ น้องเป็นแม่เหล็ก แล้วน้องก็จะล็อกเอง เวลาเราเดินทางเนี่ย เราต้องควักพาสปอร์ตเข้าควักโทรศัพท์เข้าออก ควักมือถือเข้าออกควักตั๋ว ควักนู่นควักนี่เยอะมากๆ ควักไมค์ใช่ไหมคะ แล้วกระเป๋าเราปิดเองเนี่ย เห็นไหม ดูปลอดภัยมากขึ้นและใบนี้ฟูลิงบอกเลยว่าฟูลิงใช้บนเครื่องตอนเดินลงแอร์ชมใหญ่เลยว่ากระเป๋าคุณน่ารักมากจริงๆใช้อะไรก็ได้นะที่คุณสะดวกกระเป๋าอะไรก็ได้ที่คุณสะดวกฟูลิงไม่ได้บอกว่าของฟูลิงดีที่สุดอะไรก็ได้ที่คุณสะดวกนะคะแต่แนะนำว่าให้ใช้กระเป๋าที่ผลิตจากวัสดุที่มีคุณภาพแล้วโดยเฉพาะเวลาถ้าคุณมาเที่ยวต่างประเทศอยากจะให้ใช้หนังที่หนานิดนึงนะให้ดูการตัดเย็บอันนี้เย็บที่ไทยนะฝรั่งยังชมเลย อันนี้สำหรับไปเที่ยวนะคะเดี๋ยวให้ดูทางข้างใส่ปากกาได้ แล้วก็อันนี้ล็อกเองอัตโนมัติแล้วที่หู สามารถที่จะล็อกแบบนี้ได้ด้วยอีกชั้นหนึ่งและให้ดูคุณภาพงานไทย ดีมากฝรั่งชมทุกคนญาติญาติฟูลิ่งแบบชอบมากนะคะ นี่ ก็กระเป๋าดีๆช่วย up level การดูดีมีระดับของคุณได้ทันทีนะฟูลิ่งแนะนำสำหรับฟูลิ่งนะสำหรับฟูลิ่งที่ใครที่แต่งตัวเหมือนฟูลิ่งนะคะที่โทนสี earth tone ขาวดำครีมน้ำตาลฟ้าแล้วก็ชมพูอ่อนแต่งตัวสไตล์แบบผู้ดีนะคะสีน้ำตาลทองเป็นใบที่เข้าได้กับทุกสีจริงๆฟูลิ่งจะใช้สีนี้แล้วสีนี้จะช่วยให้คุณดูเป็นคนใจดีด้วยนะดูเป็นคนใจดีอ่ะ มีใครอยากให้แบบแอบส่องกระเป๋าบ้างไหม กับของนี่คือเตรียมบินแล้วนะคะก็คือของจะเยอะมากๆและให้ดูตอนปิดอีกทีนึง น้องปิดเองอัตโนมัตินะคะโอเคเรามาทวนกันนิดนึงไปกันเร็วๆเนาะเพราะว่าฟูลิ่งไลฟ์ก่อนที่จะไป lunch แป๊บนึงเพราะว่าจะพาไปหาคุณหมอ3สิ่งที่จะทำให้คุณดูสวยดูดีมีระดับดูแพงขึ้นขายดีขึ้นฟูลิ่งเน้นคำว่าขายดีเพราะว่าถ้าตัวจริงคุณดูสวยดูดีเนี่ยขายดีเนี่ยใครๆก็อยากจะเป็นเพื่อนกับคุณใครๆก็อยากจะซื้อของกับคุณใครๆก็อยากจะลงทุนให้คุณสำหรับสาวโสดนะการสวยดูดีมีระดับสำคัญมากโอเคฟูลิ่งสารภาพก็ได้ฟูลิ่งมาเดทนะไม่ได้แบบก็มาเที่ยวด้วยมาเดทด้วยนะคะแล้ว คู่เดทฟูลิ่งเขาก็ไม่ได้มี plan อะไรมากให้ฟูลิ่งแต่ฟูลิ่งตื่นเช้ามาฟูลิ่งแต่งตัวทุกวันแต่งตัวสวยทุกวันแต่งตัวดีทุกวันจากที่เจ้าภาพไม่มี plan ให้นะมี plan ให้ตลอดแล้วก็ เหมือนแถวนี้ก็ไม่ค่อยมีร้านอาหารหรูๆนะเราไม่ได้เราอยู่ในใกล้ๆ downtown แต่เราไม่ได้อยู่ downtown ของเมืองนี้เราอยู่ชิคาโกเราไม่ได้อยู่ downtown ชิคาโกแต่พอเราแต่งตัวดีแต่งตัวสวยอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเขาก็เลยแบบมี plan พาเข้าเมืองพาไปที่ดีๆตลอดเลยนะคะเนี่ยสำหรับสาวโสดนะอยู่บ้านไปเดทก็แบบห้ามตื่นมาหน้าโทรมฟูลิ่งก็คือทำขนตาไว้เลยคือตื่นเช้ามาอย่างน้อยก็มีขนตานะคะแล้วเราฟูลิ่งไม่เคย เจอคู่เดทแบบเดินออกมาจาก terminal ปุ๊บ สวยเสื้อผ้าคือเปลี่ยนใหม่อาบน้ำใหม่เลยเพื่อที่ให้เขารู้สึกว่าตัวเราหอมอีกอันนึงฟูลิ่งแถมให้นะคะสิ่งที่ทำให้คุณดูรู้สึกดีรู้สึกแพงรู้สึกดูรวยขึ้นก็คือข้อ5นะข้อ5คืออย่าลืมฉีดน้ำหอมฉีดน้ำหอมอะไรก็ได้ฟูลิ่งยังไม่ได้แบบว่าย้ำว่ามันต้องเป็น luxury หรือเป็นแบรนด์เนมที่มัน